ใครที่แบบเฮ้ยกลัวจะเข้าแขนไม่ได้ ไม่กลัวโดนล้วงกระเป๋า แขนใหญ่กลัวจะติดแขนติดจักแร้มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะหวานก็จะพามาดู Goyard นะคะ หลายๆคนอาจจะถามว่าระหว่างรุ่น St. Louis กับรุ่น Hobo นะคะ ทุกคนอาจจะว่าซื้อรุ่นไหนดีเนาะไอ้สองรุ่นนี้มันจะมีกระเป๋าใบเล็กทั้งคู่นะคะ Hobo ก็มีSt. Louis ก็มีนะคะอย่างนี้เห็นไหมมันจะมีใบเล็กๆจิ๋วๆมีทั้งคู่ ราคาต่าง Hobo จะแพงกว่า โดยเฉพาะถ้าเกิดว่ามี paint หัวใจแบบนี้นะคะ ตัวลาย paint หัวใจก็จะแพงกว่านะคะ ตัว Hobo เนี่ยเขาจะมีซิปแบบนี้ ด้านในเขาก็จะโล่งๆเลยนะคะ ไม่ได้มีช่องเล็กช่องน้อยนะคะ เวลาสะพายขึ้นไหล่อย่างนี้นะคะ ก็สายเขาก็จะหนากว่า ใครที่กังวลว่าถ้าสะพายแล้วจะปวดไหล่ก็ให้เลือกรุ่น Hobo นะคะ ใครที่แบบเฮ้ยกลัวจะเข้าแขนไม่ได้ แขนใหญ่กลัวจะติดแขนติดจักแร้ก็ Hobo ค่ะ ไม่กลัวโดนล้วงกระเป๋าก็ St. Louis ไปค่ะ St. Louis ก็จะราคาถูกกว่า สายเขามันก็จะสั้นกว่า เห็นไหมคะ เวลาสะพาย อันเนี้ยมันก็ยังแขนหวานเห็นไหมมันก็จะเกือบจะจักแร้แล้วนะคะ เพราะสายเขาจะสั้นและสายเขาอ่ะเหมือนก็จะเล็กกว่า เห็นไหมสายเขาจะเล็กกว่าตัว Hobo นะคะ ใครที่กลัวว่าใส่ของหนักๆแล้วจะเจ็บไหล่ เจ็บไหมตัว St. Louis เจ็บค่ะ เจ็บถ้าใส่ของเยอะๆนะ แต่ถ้าสะพายทั่วไปไม่ได้ใส่ของหนักอย่างเงี้ย ก็คือไม่ได้เจ็บ ตัว Hobo หวานยังไม่เคยใช้แบบจริงจังถึงขั้นที่แบบใส่ของ เพราะว่ามาถึงก็คือขายไปแล้วไอ้ที่กลัวจะติดปัญหาติดจักแร้อย่างเงี้ยก็ผ่านได้เลยนะคะรุ่น St. Louis แต่ถ้า Hobo อย่างเงี้ยสายเขากว้างอยู่แล้วเนี่ยมันไม่ต้องมีปัญหาเรื่องจะติดจักแร้อะไรเงี้ยไม่มีปัญหาเลยนะคะ ก็ให้เลือก Hobo ถ้าใครกลัวติดเรื่องจักแร้เนาะนี่แต่ว่าความที่ตูดห้อยห้อยอยู่แล้ว ถ้าไม่ได้ใส่ที่จัดระเบียบ อันนี้ตูดไม่ห้อยเพราะหวานใส่ที่จัดระเบียบด้านในนะคะเนี่ยมีที่จัดระเบียบอยู่ด้านในนะคะ แต่ข้างในคือเขาจะโล่งเลย ไม่ได้มีช่องเล็กช่องน้อย แต่จะมีกระเป๋าใบจิ๋วจิ๋วให้แบบนี้นะคะ กระเป๋าใบจิ๋วเอาไว้ใส่แบบอะไรนู่นนี่นั่นต่างๆ ใส่พาสปอร์ตสมมติว่าไปต่างประเทศเนาะใส่พาสปอร์ตใส่กระเป๋าตังค์ใส่พวกของสำคัญของเรานะคะที่ข้อดีของ Goyard เขาเป็น canvas ที่มีน้ำหนักเบาที่เหมือนแบรนด์อื่นๆ อาจจะแบบเอ้ยเป็นกระเป๋าหนังแล้วมันหนักพอเราใส่ของไปอีกมันก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะคะ ก็ไม่ต้องมากังวลว่าจะหนักขึ้นไปอีกอะไรอย่างนี้พูดรู้เรื่องหรือเปล่าไม่รู้ จริงๆอะ Hobo หวานรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ทุกอย่างนะคะ ไม่ต้องกลัวโดนล้วงเพราะว่าเขามีซิปไม่ต้องกลัวติดจักแร้ด้วยที่สนใจก็คือสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ ซื้อขายกระเป๋า Brandname นึกถึงน้ำหวาน Brandname Supergirl ค่ะ